สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกคน
มีความสุขมากๆ
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะนันจะมาแชร์ประสบการณ์นะคะ คนสนิทติดเชื้อมาให้ฟังนะคะ แต่ว่าก่อนที่นันจะไปเล่าเรื่องนะคะ ถ้าสมมุติว่าใครนะคะที่เข้ามาฟังคลิปของนันนะคะ แล้วเสียงมันขาดขาดหายหายหรือเสียงมันก้องกังวานบ้าง นันก็ต้องขอโทษนะคะ เพราะรู้สึกว่าโทรศัพท์เนี่ยมันจะพัง แล้วก็ไม่อยากซื้อใหม่ เพราะว่าโทรศัพท์เครื่องนี้นะคะ มันอายุประมาณ สามถึงสี่ เดือน แล้วก็ไม่สามารถพาไปซ่อมได้นะคะ เพราะว่าร้านโทรศัพท์นะคะเขาปิดนะคะ ทุกคนก็เลยใช้ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวให้อะไรมันดีๆขึ้นนะคะ นันก็จะเอาโทรศัพท์ไปซ่อมนะคะ นันก็ต้องขอโทษไว้ก่อนนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวนันก็จะมาเล่านะคะ ประสบการณ์คนสนิทนะคะ ติดเชื้อมาให้ฟังนะคะ เดือนนี้นะคะ เป็นเดือนมีนาเออไม่ใช่สิ เมษายนนะคะ ก็ต้องย้อนเวลากลับไปนะคะ เมื่อเดือนมีนาคมนะคะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยสามีนันนะคะ ก็ยังเปิดร้านอยู่นะคะ สามีนันนะคะเขามีร้านขายของนะคะ แล้วก็เมื่อช่วงเมื่อช่วงต้นเดือนมีนาคมนะคะ ก็คือเพื่อนสนิทเขามาหานะคะ ซึ่งเขาก็ไม่ได้เจอกันนานนะคะ เพราะว่าเพื่อนสนิทนะคะ มีอาชีพเป็นนักร้องนักแต่งเพลงนะคะ เขาก็หายไปนานนะคะ ไปร้องเพลงที่นั่นบ้างที่นี่บ้างนะคะ พอช่วงต้นเดือนมีนาคมนะคะ เขาก็มาหาสามีแล้วก็มาซื้อของด้วยนะคะ แล้วก็เขาก็คุยสารทุกข์สุขดิบกันนะคะ แล้วพอสุดท้ายนะคะ ท้ายสุดเขาก็พูดกันถึงเรื่องของไวรัสนะคะ แล้วช่วงนั้นเนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นเดือนมันเป็นต้นเดือนมีนาคมเนี่ย มันมีข่าวมานะคะ ว่าไวรัสเนี่ยมันกำลังจะมาถึงโคโลราโดอะไรประมาณนี้นะคะ ทุกคน พอพูดกันไปพูดกันมาเนี่ย เพื่อนบอกว่าเขาติดเชื้อ ติดเชื้อ แล้วสามีก็ตกใจนะคะ ทุกคน เพราะว่าก่อนมาเจอพอเขามาถึงเนี่ยทุกคนเขาก็จับมือกันแล้วก็กอดกันอะไรเงี้ยนะคะ ทุกคนเป็นธรรมเนียมฝรั่งนะคะ พอเพื่อนเขากลับนะคะ ออกไปจากร้านสามีนั้นนะคะ ทุกคนปิดร้านนะคะ ปิดร้านแล้วก็กลับบ้านก็มาเล่าให้นันฟังนะคะ แล้วก็ตกใจสิ แล้วก็ไม่รู้ว่าเชื้อน่ะมันยังอยู่หรือเปล่า เขาบอกว่าเขาหายแล้วใช่ไหมคะ นันก็เลยให้สามีนะคะ แยกบ้านนะคะ เพราะว่า เอ่อ เขาน่ะได้โทรไปหาคุณหมอนะคะ จริงๆนะคะ เขารอห้าวัน ตอนที่รอเนี่ย เขาก็แยกบ้านไปแล้วนะคะ ทุกคน เขาบอกว่า เขาบอกคุณหมอว่า เออ เขาเนี่ยได้สัมผัสกับคนที่ติดเชื้อนะคะ แล้วก็เขารู้สึกกังวลนะคะ คุณหมอก็ถามว่าคุณมีอาการอะไรไหม เช่นไอ หรือไข้ขึ้นสูงอะไรเงี้ย หายใจติดขัด แฟนก็ไม่มีอาการอะไรเลยนะคะทุกคน คุณหมอก็บอกว่าถ้าคุณไม่สบายใจนะก็ให้ไปห้อง อี อาร์ นะ ห้องฉุกเฉิน หรือไม่นะคะ ก็ให้เอ่อแยกตัวออกมานะคะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยสามีก็แยกตัวแล้วนะคะ ห้าวัน ก็เลยตัดสินใจว่าถ้าเราไปห้องฉุกเฉินนะเขาก็คงไม่ทำอะไรหรอก เพราะว่าเราไม่ได้มีอาการนะคะ สามีก็เลยแยกตัวออกไปนะคะ แยกตัวออกไปทั้งหมดก็เป็นเวลาประมาณ สองอาทิตย์นะคะ ทุกคน สองอาทิตย์ ก็หลังจากนั้นเนี่ยอาการมันก็ไม่มีอะไรนะคะ ไม่มีอาการไอ ไม่มีอาการไข้ แล้วก็หายใจก็โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังนะคะว่าเพื่อนสนิทของสามีติดเชื้อได้อย่างไรนะคะ ทุกคน โอเค เพื่อนเนี่ยก็เล่าให้ฟังว่าเมื่อช่วงต้นเดือนมีนาคมนะคะ เขาก็ไปทำการแสดงคอนเสิร์ตนะคะ ที่ซานฟรานซิสโกนะคะ ที่รัฐแคลิฟอร์เนียนะคะ เขานั่งเครื่องไปนะคะ พอกลับมาเนี่ยก็รู้สึกไม่สบายนะคะ ไอ แล้วก็เป็นไข้ แล้วก็หายใจเนี่ยขัดๆนะคะ เขาก็เลยไปหาคุณหมอ ไปหาคุณหมอครั้งแรกเนี่ยก็กลับบ้านอาการก็ไม่ได้ดีขึ้น ก็ไปหาคุณหมอเป็นครั้งที่สองนะคะ เพราะเขาบอกว่าเขารู้สึกไม่ได้ดีขึ้น ตอนไปครั้งแรกนะคะ ทุกคน คุณหมอก็ให้ เอ่อ เขาเรียกว่าให้อะไรคะ ให้ยาปฏิชีวนะนะคะ พอกลับไปครั้งที่สองเนี่ย คุณหมอก็ให้ยาปฏิชีวนะอีก แล้วก็ให้ออกซิเจนในการช่วยหายใจ เพราะคุณหมอสันนิษฐานนะคะว่าช่วงนั้นเนี่ย คุณไปแคลิฟอร์เนียมาหลายวัน คุณกลับมาเนี่ย คุณอาจจะไม่ชินอากาศกับเมืองที่เราอยู่ เพราะว่าเมืองที่เราอยู่อากาศมันเบาบางนะคะ คุณหมอก็เลยให้ออกซิเจน ให้อยู่โรงพยาบาลสองวันนะคะ แล้วก็กลับไปบ้าน เขาบอกว่าหลังจากนั้นน่ะ เกือบสองอาทิตย์นะคะ กว่าเขาได้จะหายไอนะคะ ทุกคน แล้วก็คือเขามีภรรยานะคะ ภรรยาก็เป็นด้วยนะคะ แล้วมีลูกชาย ลูกชายก็เป็นด้วย แล้วในช่วงนั้นเนี่ย พ่อกับแม่ของภรรยาก็มาเยี่ยมนะคะ พ่อกับแม่ของภรรยาก็เป็นด้วย คือเป็นทั้งครอบครัวนะคะ นอกจากนั้นเนี่ย ลูกชายของเขานะคะ ก็คือไปสถานรับเลี้ยงเด็กหรือ day care นะคะ ปรากฏว่าเด็กทุกคนใน day care ติดทุกคนเลยนะคะ แต่ว่าเราคิดว่าเป็น flu นะคะ หรือไข้หวัดใหญ่ ก็คิดว่าเป็นไข้หวัดใหญ่ธรรมดานะคะ เพราะว่าไข้หวัดใหญ่ในช่วงหน้าหนาวเนี่ย มันก็จะมีอยู่แล้วทุกปีนะคะ ทุกคน หลังจากนั้นเนี่ย พ่อแม่ของภรรยาก็กลับไปบ้านนะคะ ซึ่งพ่อแม่ของภรรยานะคะ ก็อยู่เมืองสกีสกีหนึ่งนะคะ ในรัฐโคโลราโด ก็เขาไม่ได้คิดอะไรนะคะ ก็แค่คิดว่าเป็นไข้หวัดใหญ่นะคะ ก็คือมันเป็นปกติทุกปีนะคะ พอช่วงเดือนปลายกุมภาพันธ์นะคะ คุณหมอก็โทรมานะคะ พยาบาลหรือคนที่ทำงานหน้าล็อบบี้นะคะ โทรมาบอกว่า เอ่อ เขาจะขอเอาเชื้อที่ เอ่อที่คุณไปนอนโรงพยาบาลเนี่ยเมื่อเดือนมกราคมไปตรวจได้ไหมนะคะไปตรวจใหม่ได้ไหม เพื่อนก็บอกว่าได้นะคะเขาก็เอาไปตรวจแล้วก็ประมาณสัก สามถึงสี่ วันนะคะทางโรงพยาบาลก็โทรมาบอกว่า เมื่อเดือนมกราคมนะคะที่คุณนอนอยู่โรงพยาบาลเนี่ยปรากฏว่าสิ่งที่คุณเป็นคือคุณติดเชื้อนะคะคุณติดเชื้อ แล้วคุณหมอบอกว่าคุณกลับมาโรงพยาบาลได้ไหมเราขอตรวจคุณอีกครั้งแล้วก็ทั้งครอบครัวนะคะตรวจลูกชายด้วยแล้วก็ตรวจภรรยาด้วยแล้วก็คุณหมอบอกว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยคุณ ก็คือก็ถามว่าในช่วงนั้นเนี่ยคุณอยู่กันกี่คนใช่ไหมคะเขาก็บอกว่าเออถ้าเป็นไปได้เนี่ยให้พ่อกับแม่ของภรรยาคุณน่ะ ไปตรวจด้วยได้ไหมนะคะ ก็ปรากฏว่าเขาบอกว่า เชื้อณปัจจุบันเนี่ยไม่มีแล้วแต่ว่าผลตรวจของเดือนมกราคมนะคะปรากฏว่าคุณติดเชื้อนะคะแล้วก็นั่นจริงๆนะเมื่อตอนมกราคมเนี่ยนั่นจะบอกว่ามันผิดปกติมากเพราะว่าในเมืองที่นันอยู่นะคะมีคนป่วยเยอะมากนันนะคะมาอยู่ที่เมืองนี้นะคะเป็นเวลาสิบสองปีเนี่ยปกติช่วงหน้าหนาวเนี่ยคนเป็นไข้หวัดใหญ่เนี่ยมันก็เป็นปกตินะคะแต่ว่า ไม่มีเลยที่แบบ ปีเนี้ยทำไมมันเป็นเยอะมากแต่ก็ไม่ได้คิดอะไรนะคะทุกคนก็คิดว่าโอ้โหสงสัยปีนี้คนอ่อนแอหรือว่ายังไงเนี่ยทำไมคนถึงเป็นไข้หวัดใหญ่กันเยอะมากนะคะทุกคนเขาสันนิษฐานกันนะคะว่าเมื่อช่วงเดือนมกราคมเนี่ยคนที่คิดว่าเป็นไข้หวัดใหญ่เนี่ยก็คือเป็นคนที่ได้รับเชื้อมาแล้วนะคะทุกคนเพราะว่า เมืองที่นันอยู่นะคะเป็นเมืองท่องเที่ยวแล้วช่วงที่มันเป็นหน้าพีคซีซั่นเนี่ยก็จะเป็นช่วงของปลายธันวาคมแล้วก็เข้าเดือนมกราคมเพราะว่าเป็นช่วงเทศกาลคริสต์มาสในช่วงธันวาคมแล้วก็ปีใหม่ในช่วงมกราคมนะคะแล้วก็ที่นี่นะคะนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกจริงๆนะคะมาเที่ยวเพราะเป็นเมืองสกีนะคะค่อนข้างใหญ่ก็นั่นแหละนะคะก็คือเอ่อเพื่อนของสามีเนี่ยเขาก็ติดเชื้อมาตั้งแต่มกราคมแต่ว่าตอนนั้นนะคะไม่มีใครทราบว่าเป็นอะไรนะคะเขาก็แค่ให้ยาปฏิชีวนะนะคะกลับไปทานแล้วก็เพื่อนก็นอนอยู่โรงพยาบาลสองคนแล้วก็ได้ออกซิเจนด้วยนะคะเพราะว่าเขาหายใจติดขัดมากแล้วก็ไม่สบายอ่ะไม่สบายมากคือเขาเป็นคนเดียวในครอบครัวนะคะที่ไม่สบายหนักนะคะลูกของเขาเนี่ยก็ไม่สบายแต่ว่าก็ไม่สบาย แบบไม่หนักเท่าคุณพ่อนะคะภรรยาก็ไม่สบาย ลูกเขาเนี่ยก็ไปโรงพยาบาลนะคะแล้วก็คุณหมอก็สันนิษฐานว่าเป็นฟลูในช่วงนั้นนะคะก็คือให้ยาแก้แก้ไข้หวัดใหญ่มาทานนะคะทุกคนก็นั่นแหละจริงๆคือถ้าเอาความจริงน่ะ เราอย่าอย่าคิดว่าเชื้อน่ะมันมาแค่มีนาหรือกุมภานะคะ เพราะจริงๆอ่ะเหมือนตัวเราก็ประมาทนะคะ เราคิดว่าโอ้โหเราอยู่ตั้งรัฐโคโลราโดมันไกลมากนะ อยู่เมืองสกีไกลมาก เชื้อมันคงมาไม่ถึงง่ายๆหรอก เพราะว่าเชื้อมันมาจากเมืองจีนใช่ไหมคะ แต่ความเป็นจริงน่ะ เอาจริงๆมันก็ติดกันทั่วโลกนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกว่าเมืองที่นันอยู่น่ะ มันก็ไม่รู้ว่าเป็นใครต่อใครมาเที่ยวบ้างนะคะ แล้วอย่างที่บอกว่าธันวามกราคมเนี่ยเป็นช่วงที่นักท่องเที่ยวเยอะมากๆนะคะ แล้วช่วงไอช่วงตอนที่สามีนั้นเขาแยกตัวออกไปน่ะ มันก็ยากนะ มันก็กังวล มันก็กังวลมากว่าเขาจะเป็นหรือเปล่านะ จริงๆมันอาจจะเป็นหรือไม่เป็นก็ได้ แต่ว่าเราเขาคิดไปก่อนไงคะทุกคนความที่มันเครียด แล้วหลังจากนั้นไม่กี่วันเนี่ย หลังจากที่เพื่อนสามีนะคะ เขาบอกเขาบอกไม่กี่วันน่ะ วันที่สิบห้ามีนาคมเขาเริ่มปิดเมืองนะคะ จริงการปิดเมืองเนี่ยมันเป็นคำสั่งของผู้ว่าการรัฐนะคะ ไม่ใช่ว่าเป็น เอ่อนายอำเภอที่นี่เป็นคนสั่งนะคะ ก็คือเราก็ต้องทำตามกฎที่เขาบอกมานะคะ จากวันนั้นจนถึงวันนี้ก็ยังมีทำการปิดเมืองอยู่นะคะ แล้วก็ การปิดเมืองใน เมืองที่นันอยู่น่ะ มันปิดจริงๆนะคะ ทุกคนมันไม่ได้หมายความว่า กับเขาเรียกว่าอะไรอะ คือมันปิดอะ มันปิดจนแบบว่ามันเงียบเหงาเหมือนเมืองผีหลอกอะทุกคน เราสามารถออกจากบ้านได้แค่ไปซื้อกับข้าว แล้วก็ไป ไปโรงพยาบาลถ้ามีความจำเป็น แต่ถ้าไม่มีความจำเป็นน่ะ ก็ไม่ได้ไปโรงพยาบาลนะคะ ทุกคนก็กินยาที่เรามีอยู่ที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทุกคน นั่นแหละ นั่นก็อยากจะบอกว่าถ้าเป็นไปได้เราก็ต้องเอ่อปฏิบัติตามคำสั่งนะคะ ก็คืออยู่บ้านในช่วงนี้นะคะ นั่นสันนิษฐานเอาเองนะ เพราะว่าเอ่อนันคิดว่าอาจจะเป็นต้นเดือนหน้านะคะ เมืองที่นันอยู่เขาอาจจะเปิดเมือง คิดไปเองนะ เพราะเอ่อเพื่อนของนันเขาบอกว่าเขาอยู่อีกรัฐหนึ่งนะคะ เห็นว่าเขาจะเปิดเมืองในเร็วๆนี้นะคะ เมืองของนันเนี่ย คิดไปเองว่าถ้าก็เปิดเมืองน่ะ นักท่องเที่ยวมันมา เราก็ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงนะคะ แต่ว่าตอนเนี้ย เราก็เราก็อยู่อย่างนี้ไปก่อนนะคะ แล้วก็ นั่นแหละทุกคนอย่าประมาทนะคะ เราอย่าประมาท เราคิดว่าโอ๊ยเชื้อมันคงไม่มาหรอก บางคนบอกว่าเอ้ยอยู่บ้านนอกอะไรเงี้ย อย่าประมาทนะคะ ทุกคนอะไรมันก็เกิดขึ้นได้นะคะ โอเคนะคะ ทุกคนถ้าทุกคนชอบคลิปนั้นนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ กดไลค์แล้วก็กดแชร์นะคะ อีก อีกครั้งนะคะ นั่นก็ขอให้ทุกคนนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ แล้วก็เรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะคะ สำหรับการติดตามขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ